มาอีกแล้วครับ หัว วันนี้วันที่เท่าไหร่มอส
วันนี้ เล่นลืมวันที่
วันที่เท่าไหร่ สวยครับสวยคันนี้สีแดงได้องศา ได้ขนาด นะครับ ได้กันเอาวันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ ลืมวันที่องศาคันนี้ได้ครับสวย ขนาดได้หมด หัว หางตรงกลางได้หมดครับผมองศา โชว์รอบๆคันก่อน ส่งอีกครับวันพรุ่งนี้จังหวัดสตูล เครื่องยนต์เก่า ครับให้ดูกันใกล้ๆเลยครับ ระบบไฟ เดินใหม่หมดนะครับ ดูเนียนๆเลยครับรอยเชื่อม ลงทุกคัน ทำลำบาก มาก ครับช่างเชื่อมเขาเน้นคุณภาพ ต้องลงให้เข้าทุกคันช่างมอสบอก แผ่นดิสเบรกครับ เหมือนรถยนต์ทุกอย่าง ต้องเอาลงให้เข้าทุกคัน มันเหมือนเดิมๆอะครับ ระบบเบรก ปรับตั้งเบรกท่อไอเสีย วิ่ง ไม่เกิน50ของเกียร์ที่จบนะครับเพราะว่าเราเน้นกำลัง ใช้แกน20มิล ใช้แกน20มิลนะครับ เราใช้แกน20มิลข้างในเป็นแกน20มิลทุกคัน20มิลนี่ก็2เซนนะครับใช้เถอะยาว อาจจะมีได้ทุกตัวเหมือนเดิม คุ้มกับการรอคอยนะครับ สิ่งที่ได้ไปใหม่ทั้งทุกมุมใหม่ทั้งคัน น็อตใหม่ทุกตัวของเก่าทิ้งหมด ของเก่ามากับรถทิ้งนะครับ ก็สนใจ อู่วอนะครับสอบถามได้ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างบนหัวข้อแล้วก็ ในส่วนของสีนะครับลูกค้าสั่งสีได้ตามเดิมทุกอย่าง ที่แรกว่าจะตั้งสีเป็นของตัวเองไว้สักสี แต่มันขัดกับลูกค้าตรงที่ว่าอยากได้สีของตัวเองก็เลยสั่งได้นะครับ ระบบสายไฟ ระบบสายไฟ เนียนทุกจุดครับ เดินทุกจุด เดินสายไฟเหมือนรถยนต์ ใช้ยาวครับใช้ยาว ใช้ยาวทุกอย่างนะครับตรังและภูเก็ตเหมือนเดิมนะครับตรังและภูเก็ตเหมือนเดิม สวยมากครับสวยมาก คุ้มกับการรอคอยแน่นอน ครับผมมอสลองขึ้นเหยียบเดินลักษณะการขึ้นรถแล้วก็เหยียบนั่งโอเคพักเท้าข้างหน้าโอเคมันเรามีที่พักเท้า ในกรณีที่ล้าๆเหนื่อยๆเอาลองพักเท้าดูพักเท้าแล้วก็ขับด้วยลักษณะขับแล้วขับหลังก็ไม่ยันนะครับ หลังก็ไม่ยันสบายๆโอเคครับผมขอบคุณครับสำหรับติดตามชมอู่วอร์อยู่ครับสวัสดีครับ